นี่เรากำลังจะไปบ้านแสงครับออกจากตลาดโอ้โหแม่เจ้านะครับก็จะพบกับฝุ่น นะครับจากการคุยของ เอ่อน้องเราบ๊อบบี้ก็จะบอกว่าเคยทำมาแล้วทีหนึ่งแล้วสิบล้อวิ่งพังหมดเลย จะเห็นว่าฝุ่นนะครับไม่มีไฟแสงจันทร์นะครับที่เสาไฟฟ้าเหมือนบ้านเรานะ จะต้องใช้ไฟจากรถยนต์เท่านั้น ฝุ่นเยอะมากนะครับ จากแสงไฟรถที่วิ่งสวนมา เทศบาลครับเก็บขยะ ฝุ่นเยอะ บ๊อบบี้บอกว่าถ้าฝนตกนี่เสร็จเลยครับถนนจะแย่นิดนึง นี่ครับสภาพถนนนะฮะ โอ้โหมันนะฮะผมชอบนะเร้าใจ ผมก็เลยบอกให้บ๊อบบี้เนี่ยมาทางนี้เนี่ยมันมาก ผมชอบ ระทึกขวัญดีนะฮะ นี่ มันมาก ได้อารมณ์ โอ้แม่เจ้าโอ้มันนะชอบชอบสนุก โอ้ระทึกขวัญโอ้หนึ่งกิโลนะฮะเราจะต้องไปอย่างนี้แล้วรถเยอะมาก อ๋อเราต้องเลี้ยวนะฮะท่านผู้ชม โอ้โอ้โหเราจะจำได้ไหมเนี่ยวันหลังนะ นี่เข้ามาในซอยแล้วครับ มืดมากครับกล้องไม่เห็นนะครับอ่า กล้องไม่เห็นเลย เราจะขี่มาตามทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุณลอยคุณลอยขี่ตามตูดมานะฮะ แล้วเข้ามาในซอยแล้วนะครับซึ่งไม่มีไฟนะครับตามถนนแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเพราะมองไม่เห็น